ก่อนที่ช่องของเราจะไปทำเกม Guts and Blackpowder สำหรับใครที่ไม่รู้จักซอมบี้ในเกมนี้มากหรือว่าไม่ได้เล่นจริงจัง ผมจะพาไปทำความรู้จักและความคุ้นเคยกับซอมบี้ทั้งหมดในเกมนี้ ซึ่งผมจะขอยกศัตรูหลักๆที่เราต้องเจอนะฮะ ยังไม่นับพวก Viral Shambler หรือซอมบี้ชาวบ้าน เป็นซอมบี้หรือศัตรูธรรมดาทั่วไปที่สามารถเจอได้ทั้งเกม ซึ่งพวกมันนั้นเน้นโจมตีกันเป็นฝูง วิธีแก้ทางก็ง่ายมากก็แค่ฆ่ามันซะ และอย่าโดนมันจับ เพราะว่าถ้าคุณโดนมันจับได้ คุณจะโดนลุมซอยจุทันที Runner คือหนึ่งในซอมบี้ที่น่ารำคาญที่สุดในเกม เพราะถ้ามันเข้าระยะประชิดตัวคุณได้ มันจะค่อมตัวคุณแล้วหลังจากนั้นมันจะฉีกกระชากคอคุณทันที ไม่มีทางช่วยตัวเอง มีแต่ต้องให้เพื่อนร่วมทีมช่วยเท่านั้นนะฮะ แต่ด้วยความที่ Runner นั้นมันวิ่งเร็ว และมันก็สามารถฆ่าเราได้ เราจึงสามารถเอาชนะมันได้ง่ายๆ และมีวิธีแก้ทางมันได้ง่ายมาก เราสามารถ one shot มันได้ และสามารถเดินจุกมันได้เหมือนที่เห็นในคลิปที่ผมทำกับมันเนาะ วิธีรับมือกับ Runner นะฮะ ให้เราเดินเป็นวงกลมเนาะ แล้วก็พยายามหาจังหวะฟาดมันให้โดนระหว่างที่วิ่งเป็นวงกลม หรือไม่ก็ถ้าคุณใช้อาวุธยาวๆอย่างเช่น ดาบยาวหรือว่าหอก คุณสามารถที่จะแทงมันได้เลยก่อนที่มันจะวิ่งถึงตัวคุณซะอีก Bomber คือศัตรูสามัญประจำเกมที่จะสามารถ one shot คุณได้ถ้าคุณเข้าใกล้มันมากเกินไป ซึ่งสิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือห้ามเข้าใกล้มันหรือห้ามที่จะใช้ดาบฟันมันเด็ดขาด แต่ว่าคุณสามารถล่อให้มันจุดระเบิดได้โดยการเข้าใกล้มันนั่นแหละ แต่มันจะไม่ระเบิดทันที แต่ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนเนี่ย มันมักจะมีคนในกลุ่มเนี่ยชอบเอาปืนยิง Bomber แล้วมันจะโดนคุณไปด้วยนะฮะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่แนะนำให้เข้าใกล้เลยจะดีที่สุด และที่สำคัญ Bomber เนี่ยยังเป็นฝันร้ายสำหรับผู้เล่นใหม่ชาว Guts and Blackpowder ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะฮะ เรียกได้ว่าคุณกำอาวุธเข้าไปฟาดมันทีเนี่ยภาพตัดเลยนะฮะ บอกไว้ก่อน วิธีแก้ทาง Bomber ที่ดีที่สุดนั่นก็คือการใช้ปืนข้ามศิลายิงจากระยะไกลนั่นแหละครับ Sapper คือหนึ่งในซอมบี้ที่ช้าที่สุดในเกม และมีพลังโจมตีที่โคตรสูง ถ้าผู้เล่นพลาดไปโดนมันสับคอเข้าให้ Sapper เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะพลาดเพราะว่าโดนมันเล่นทีเผลอมากกว่านะฮะ เพราะว่าตัวมันช้ามาก แทบจะตามอะไรคนเล่นไม่ได้เลยแล้วแถมการฟาดขวานของมันก็ค่อนข้างที่จะช้าโดนแก้ทางง่ายนะฮะ ถ้าไม่นับร่างไวรัลเนี่ยมันคือหนึ่งในซอมบี้ที่แก้ทางง่ายที่สุดในเกมนะฮะ ถึงมันจะอึดอยู่พอสมควรก็เถอะ ไอจังหวะที่มันเหวี่ยงขวานเนี่ยเราสามารถหลบมันได้ง่ายๆเลยนะ แต่ว่า Sapper เนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายสำหรับคนเลือด low เพราะว่าใครเลือดน้อยๆ แล้วโดนมันสับเข้าให้เนี่ยคือโดน one shot เลยนะฮะ ก็ต้องระวังกันด้วย Ignator คือหนึ่งในศัตรูที่ผมยกให้น่ารำคาญที่สุดในเกมเลย คือมันน่ารำคาญมาก ถ้าเล่นในโหมด hardcore แล้วมันเดินมาสองสามตัว คือไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยมันจะเหมือน Chamber เลยเว้ย แต่ที่มันไม่ธรรมดาคือมันไม่ได้รับ damage จากไฟแถมมันจะปาไฟใส่คนเล่นอีก แล้วที่สำคัญนะรู้สึกว่าไอ้ damage ทางกายภาพตอนมันตบผู้เล่นเนี่ย มันจะแรงกว่า Chamber ทั่วไปด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งวิธีแก้ทางของมันนะฮะ ก็มีอยู่หลายวิธีเหมือนกันนะ วิธีแรกก็ง่ายสุดนะ แค่รอให้มันปาไฟนะฮะ แล้วเราก็เดินถอยออกมาแค่นั้น แล้วเราก็ฆ่ามันแค่นั้นเลย วิธีแก้ทางง่ายๆ แต่ว่าไอ้บ่อไฟของมันเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะ ข้อเสียคือมันทำให้เราเล่นยากขึ้น แต่ข้อดีคือมันจะเผาซอมบี้ตัวอื่นในละแวกนั้นไปด้วย หรือไม่ก็เราอาจจะยิงมันตอนที่มันนั้นกำลังจะปาไฟก็ได้นะฮะ ตอนที่ Ignator เนี่ยกำลังปาไฟใส่ผู้เล่นอ่ะ มันจะเล่นแอนิเมชัน หนึ่งถึงสอง วิ ส่งผลทำให้มันกลายเป็นเป้านิ่งนั่นเอง Cuirassier ขวัญใจวัยรุ่นชาว Guts and Blackpowder ด้วยความที่มันเป็นซอมบี้ใส่เกราะคล้ายๆกับอัศวิน ซึ่งมันเป็นซอมบี้ทหารม้านะฮะ และมันก็เท่มากๆ จึงทำให้ใครหลายคนเนี่ยชื่นชอบตัวของ Cuirassier มากนะฮะ คือซอมบี้ถือดาบอะเออ คือเกมอื่นมันหาไม่ได้นะเว้ยไอของแบบเนี้ย Cuirassier นะฮะ ถ้ามันเจอกับผู้เล่นเนี่ย มันจะพุ่งเป็นเส้นตรงนะ ซึ่งวิธีแก้ทางก็ง่ายๆนะฮะ อย่าไปยืนขวางมันตอนมันพุ่งใส่เรานะฮะ มันจะใช้หลักการเดียวกับ Charger ใน Left โฟร์ Dead นะฮะ ใครที่เคยเล่น Left โฟร์ Dead จะรู้ดีเนาะ Cuirassier เนี่ย เวลามันพุ่งโดนผู้เล่นนะ คนที่โดนมันแทงเข้าไปเนี่ย หรือว่าโดนมันพุ่งใส่เนี่ย จะล้มลงไปแบบลุกขึ้นมาไม่ได้เลยนะ แล้วถ้าในทีมไม่มีหมอผมบอกเลยว่าตายฟรีนะฮะ ถ้าโดน Cuirassier มันพุ่งชน แต่ว่า Cuirassier นั้นจะหยุดพุ่งชนก็ต่อเมื่อผู้เล่นเข้าระยะใกล้มันนะฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นโหมดฟันดาบแทนนะฮะ ระหว่างที่มันฟันดาบเนี่ย แล้วเราฟันดาบสวนมันเนี่ย ดาบของเรานะฮะ มีโอกาสที่จะไปชนกับดาบมันพอดีนะฮะ เป็นการประชันดาบนั่นเอง วิธีแก้ทาง Cuirassier นะฮะ มันก็มีหลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นการปาไฟหรือเป็นการใช้ปืนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ Cuirassier เนี่ย มันมีหลายคนพยายามออกมาแก้ทางนะฮะ ซึ่งวิธีแก้ทางของมันก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นซอมบี้สายเกราะ มันแบบมันครบเครื่องอะไอตัวเนี้ย มันมีทั้ง skill one shot มีทั้งกันกระสุนนะ แถมยังใช้ดาบฟันผู้เล่นได้อีก และนี่ก็คือคร่าวๆของศัตรูหลักใน Guts and Blackpowder นะ ซึ่งก็ผมก็ไม่มั่นใจหรอกนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มศัตรูใหม่มาอีกไหมนะ และที่สำคัญเนี่ย Runner กับ Sapper เนี่ยมันมีร่างไวรัลด้วยนะฮะ ซึ่งร่างไวรัลของ Sapper กับ Runner เนี่ยก็จะอึดแล้วก็เร็วกว่าปกติก็เท่านั้นเองนะฮะ นี่ก็เป็นคร่าวๆของซอมบี้ในเกมนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเกมนี้กันแบบจริงจังเนาะ